ครับผมวันนี้มีตัว3ดอก3จุดมารีวิวนะครับผม กำลังจะ3ดอก4จุดครับ ตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครนะครับ รายละเอียดตัวละคร รายละเอียดตัวละครนะครับ แข่งมา12,000ครับชนะ 8,000ครับผมแพ้ 4,000ครับผม อัตราชนะทั้งหมด 63% ครับ kill 170,000ครับตาย 80,000ครับดีมากๆครับ kill 170,000ตาย 80,000ครับ kill death 67%ครับผม headshot 44%ครับดีทุกอย่างครับหนีลบ1,000ครับ point ในตัวมีอยู่ 63,000นะครับผม cash มีอยู่ 1,400นะครับ point ในตัว 63,000 cash อยู่ 1,400ครับผม นี่ครับมาดูอาวุธนะครับนี่ครับปืน เยอะนะครับตัวนี้อาร์คถาวรคิด P90 ครบหมดทุกอย่างนะครับ คิดดำ3วันนะครับผม snipe นะครับผม snipe เขียว Barrett M200 ครบหมดนะครับผม snipe เขียว Barrett M200 ซอง snipe ทอง M15 วันไม่เปิด VXK ดากูนอฟครับผม DSR ครับผม snipe เขียว Barrett M200 DSR ครบหมดนะครับ ส่วนซองนะครับผมซองควงนะครับซองนี้นะครับซองควงครบหมดนะครับ ส่วนพกนะครับผมพกคู่ทอง พกโม่กองนะครับอันนี้อย่างละ1วัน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 ปืนแถมเยอะมากครับตัวนี้ อันนี้5ชั่วโมงครับอันนี้24ชั่วโมง1วันครับตัวละครครับ อย่างละวันครับผม หน้ากากนะครับจ็อกเกอร์37วันยังไม่เปิดครับอันนี้11วันใช้อยู่15วันยังไม่เปิด1วันยังไม่เปิด3วันยังไม่เปิด เบเล่5ใบครับฉายาครบทุกช่องครับ ดู item ครับ3วัน3วัน8วัน8วัน14วัน4ชั่วโมง5ชั่วโมง4ชั่วโมง14วัน1ชิ้น3ชิ้น item เหลือครับซื้อเล่นได้เลยครับยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับตัวนี้ ที่สำคัญเลย3ดอก3จุดนะครับฉายาครบหมดทุกช่องยังไม่ยืนยันอีเมลครับผมครบมากๆดีทุกอย่างครับเทพๆเลยครับตัวนี้